สวัสดีท่านผู้ชมที่รักครับ ผมอาจารย์สิงห์ธนบูรณ์ศูนย์พระเครื่องสมเด็จสยามบารมีผัวโตช่องสิงห์ส่องพระ วันนี้เราจะมาส่องพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เนื้อแก่ปูนนะครับเป็นบล็อกนิยมและ นิยมสะสมกันครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ นะครับ เนื้อ แก่ปูนนะครับ เพราะลักษณะของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ตรงนี้ นะฮะ เท่าที่ ดูนะครับก็ถือว่า โดยส่วนอื่นนะครับก็สมบูรณ์นะครับแต่อาจจะมี รอยกระเทาะแตกตรงนี้นิดนึงนะครับที่ทำให้บิ่นไป นะครับแต่ในส่วนอื่นๆโดยรวมเนี่ยนะครับรอบองค์ท่านนะครับรวมทั้ง ครอบแก้วนะฮะก็สมบูรณ์นะครับ ลักษณะธรรมชาตินะฮะ ก็แตกนะครับเนื่องจากแก่ปูนก็จะดูแข็งๆนะครับ ลักษณะก็ดูแข็งๆแต่ธรรมชาตินะครับของพระสมเด็จวัดระฆังนะฮะ ไม่ได้ลงกุนะครับก็เนื้อลักษณะก็จะแห้ง นะฮะแต่องค์นี้เนี่ยธรรมชาติถือว่าสุดยอดนะครับนะเพราะสมเด็จถ้าเราจะดูนะครับไม่ว่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศชโยสิ่งหนึ่งที่มีคำพูดมาตลอดก็คือเนื้อหามวลสารพิมพ์ทรง นะฮะ ดังนั้นเนื้อหาองค์นี้นะถ้าจะพูดในเบื้องต้นก็คือเนื้อแก่ปูนก็จะดูลักษณะแข็ง นะครับเนื้อออกแก่งๆนะฮะก็เป็นเนื้อที่ เขาเรียกว่าเจอค่อนข้าง ก็พบพอสมควรนะฮะ ส่วนองค์นี้เนี่ยธรรมชาติเนี่ยถือว่า สำหรับผมแล้วถือว่าสุดยอดนะครับเราดูจากตรงไหนนะครับเราก็ดูจากนะฮะตรงนี้นะฮะเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเนี่ยมีรอยแตกและเป็นธรรมชาตินะครับลักษณะขององค์พระเนี่ยก็จะสามารถซ่อมได้ นะครับก็เป็นเขาเรียกอภินิหารหรืออาจจะเป็นเพราะวัสดุที่สร้างนะฮะเพราะใช้ปูนเปลือกหอยนะที่เขาเรียกว่าปูน สุกปูนดิบนะหรือปูนดิบปูนสุกเนี่ยนะครับนะสำหรับผมเท่าที่อ่านมาเนี่ยถ้าเป็นปูนสุกก็คือเอาเปลือกหอยไปเผาแต่ถ้าเป็นปูนดิบก็เอาเปลือกหอยมาตำแล้วก็ผสมมวลสารต่างๆก็สามารถสร้างได้เลยฉะนั้นลักษณะพระเนื้อพระต่างๆเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะก็จะไม่เหมือนกันแต่สำหรับองค์นี้เนี่ยสำหรับผมแล้วก็ถือว่าเป็นองค์หนึ่งที่ดูง่ายนะครับพอดูจากที่ว่าเวลาเกิด เขาเรียกว่าถ้าเป็นพระสมเด็จยุคใหม่ๆนะครับถ้าเกิดการแตกการบิ่นการหลุดนะครับหรือการเป็นรอยเนี่ยการซ่อมเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะซ่อมตัวเองได้แต่พระสมเด็จวัดระฆังเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยนะครับถ้าเป็นของแท้ นะครับสร้างโดยเจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับและลูกศิษย์ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยผมเห็นนะฮะถ้าเป็นแท้ๆเนี่ยพระสมเด็จทุกองค์นะครับสามารถที่จะซ่อมตัวเองได้นะครับโดยมีลักษณะของเนื้อพระที่จะงอกขึ้นมานะครับเพื่อปิดรอยแตกรอยบิ่นนะครับองค์เนี้ยจะมีถึง3จุดนะฮะจุดข้างล่างนี่จะแตกเยอะนะครับจะบิ่นมีบิ่น นะ พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าโดยรวมก็ไม่ถือว่าไปกระทบในองค์รวมนะครับก็อาจจะบิ่นตอนฐานนิดนึงนะครับแต่เนี่ยลักษณะของเนื้อพระก็จะถูกซ่อมขึ้นมานะครับและตรงนี้นะครับก็อาจจะมีอีกนิดนึงเนี่ยก็จะถูกซ่อมขึ้นมานะครับนะอันนี้ไม่ได้มีคนหรือช่างเอาไปซ่อมนะครับอันนี้คือเป็นธรรมชาติที่สามารถงอกขึ้นมาได้นะครับกับมี ด้านหลังนะครับนะฮะตรงนี้นะครับนะตรงนี้ที่มีรอยรู้สึกจะกระเทาะออกไปนิดนึงเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้องอกนะครับ ขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าซ่อมตัวเองนะเท่าที่เคยเจอมานะครับก็เห็นมาน่าจะเป็น10 องค์แล้วนะครับนะจากที่ผมเช็คพระสมเด็จมานะน่าจะหลายหมื่นองค์เนี่ยนะครับนะก็จะเห็นพระสมเด็จนะฮะที่แท้โดยเฉพาะการเช็คด้วยหลักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยส่วนมากที่เราเช็คเนี่ยก็จะ ผ่านนะฮะ ผ่านการเช็คน้ำยาผ่านการประเมินนะฮะถึงอายุพระนะครับ ที่เหลือการประเมินพระสมเด็จนะครับ โดย เซียนสมัยเก่าหรือจะเป็นยุคใหม่นะครับ ท่านใดเนี่ยที่เห็นพระสมเด็จมามากพอเจอของจริงนะครับเห็นเนื้อหามวลสารนะฮะจากองค์จริงๆเนี่ยก็สามารถจะบอกได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เนื้ออะไรนะฮะเป็นเนื้อลักษณะไหนเพราะเท่าที่ผมเช็คพระสมเด็จมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยจากตำราที่อ่านมาเนี่ยนะครับก็มี หลายเนื้อนะอาจจะเป็น10เนื้อก็ได้แต่ที่ท่องนะครับโดยอาจารย์ตีธรรมวายเนี่ยเขียนไว้ที่ผมเห็นนะฮะและได้อ่านต่อสืบเนื่องกันมาเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อแก่ปูนนะครับซึ่งองค์เนี้ย เนื้อแก่ปูนนะครับเป็นเนื้อ เขาเรียกว่า ชื่อเนื้อปูนนะครับเนื้อปูนแกงนะครับเนี่ยองค์เนี้ยเป็นเนื้อปูนแกงเนื้อปูนนุ่มเนื้อปูนน้ำมันเนื้อผงกระแจะจันเนื้อดินสอเหลือง นะฮะ เนื้อ ตุ๊บตับนะฮะเนื้อกระยาศาสตร์นะ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยมีหลายเนื้อมากนะฮะที่สร้างมาแล้วก็สำหรับผมเชื่อนะครับอย่างยิ่งว่าสมัยก่อนเนี่ยสร้าง เป็น handmade นะฮะลักษณะการสร้างการกดเนี่ยนะครับนะผมเข้าใจว่าอาจจะกดทีละองค์หรืออาจจะเป็นกดเป็นแผงๆนะครับแล้วมาตัดด้านข้างบาง ท่านก็บอกว่าตัดด้วยตอกบางท่านก็ตัดด้วยมีด นะครับ นะแต่ลักษณะการตัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตัดแบบธรรมชาติ นะฮะในการตัดนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ท่านใดที่มีนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มี วาสนาบารมีนะครับในการที่ได้ครอบครองนะฮะพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับโดยเฉพาะสร้างและปลุกเสกโดยเจ้าพระคุณนะ สมเด็จพุทธาจารย์โตเนี่ยนะครับพรหมรังสีก็ถือว่าเอาไว้ เสริม นะฮะธุรกิจการงานการเงินของเราได้นะฮะสำหรับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์หนึ่งนะครับที่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่ดูง่ายนะครับและเนื้อก็ นะฮะเนื้อก็ขาวเป็นเนื้องาช้างเลยนะครับนะฮะเป็นเนื้อหนึ่งนะครับและลักษณะขององค์ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะส่วนในด้านของ พุทธคุณนี่นะครับนะก็พระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็ถือว่าเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงนะครับในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย นะฮะในเรื่องเสริมธุรกิจการงานให้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ใหญ่โตนะครับส่วนมากคนที่เป็นเจ้าของกิจการนักการเมืองใหญ่ๆนะครับนายทหารนายตำรวจนะฮะแต่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็จะมีพระสมเด็จวัดระฆังโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ แฝงนะการเป็นส่วนมากนะครับแต่บางท่านถ้าวาสนาบารมีไม่ถึงนะก็อาจจะไม่ได้เป็นผู้ครอบครองนะฮะแต่ท่านใดที่มีวาสนาบารมีถึงนะครับแล้วก็มีความเชื่อศรัทธาในองค์สมเด็จโตจริงๆก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ได้มีโอกาส ครอบครองนะครับเพราะว่าการที่จะครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังนะครับโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์นะครับพิมพ์ฐานแซมพิมพ์เกศบัวตูมต่างๆเนี่ยนะครับจะครอบครองได้ก็ต้องถ้าเป็นอยู่ที่เซียนใหญ่เนี่ยราคาเป็นหลัก10 ล้าน20 ล้าน50 ล้านนะฮะก็จะแพงมากนะครับก็ต้อง วาสนาบารมีนะแล้วก็มีเงินแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธานะฮะบางคนไม่มีเงินแต่มีความเชื่อความศรัทธาก็สามารถที่จะได้เป็นผู้ครอบครองได้นะครับส่วนด้าน พุทธพาณิชย์นะฮะราคาทุกครั้งที่ผมได้เรียนนำเสนอนะครับก็แล้วแต่ ผู้ที่ครอบครองอยู่จะเป็นสมบัติผัดกันชมเนี่ยราคาก็แล้วแต่ผู้เช่ากับผู้ให้เช่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยราคาถ้าเป็นของเซียนใหญ่นี่ก็เป็น10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน50 ล้านหรือบางองค์เป็น100 ล้านอันนั้นก็สามารถที่จะเอาไป กำหนดนะฮะอยู่ที่ความพอใจของแต่ละท่านนะครับในการที่จะเป็นสมบัติผัดกันชมนะฮะแต่ท่านที่มีแล้วก็ถือว่า ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีวาสนาบารมีที่ได้ครอบครองนะฮะเพราะว่าบางคนครอบครองแล้วก็สามารถส่งต่อนะฮะเป็นมรดกให้ลูกหลานนะฮะได้เอาไว้นะฮะเสริม ธุรกิจการงานการเงินให้กับลูกหลานได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านดูแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งช่องสิงห์ส่องพระของผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ